ที่บอกว่าเรียนสาธารณสุขศาสตร์เนี่ยไม่ตกงานแน่นอน จริงไหมคะ
เมื่อความท้าทายในชีวิตรดก้านใบที่กำลังเติบโตค่ะ
โอ้ยเก่งมาก
เรียนสาธารณสุขศาสตร์เนี่ยเราจะได้วุฒิวิทยาศาสตร์บัณฑิต ไม่ได้ทำงานแค่ขอบเขตที่เป็นสาธารณสุขศาสตร์เท่านั้น บอกเลยว่าการที่เราจะเป็นคนทุกวันนี้ได้เนาะต้องเรียกว่าเป็นคนทุกวันนี้ ตอนนั้นยังไม่เป็นคน <laughs> สาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตเนี่ยเขาเรียนอะไรกันบ้างเหรอ
สาธารณสุขหนูก็ยังเรียนไม่
บอกไปเหอะแบบโรค
แขกรับเชิญถามพิธีกรใช่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ walailand ดินแดนวลัยลักษณ์และวันนี้นะคะเรามาอยู่กับครีมนางสาวณัฐพิมลบัวผุดจากสำนักวิชาสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ
เจนนางสาวเกวลินกิมผู้จากสำนักวิชาสาธารณสุขศาสตร์เช่นกันค่ะ
สวัสดีค่ะอ้าวพี่พี่เลยไหมอะ
ยังยัง
ยังไม่
อ้าว
พี่ๆทั้งสองคนได้ไปแข่งขันนะคะ แล้วก็ได้รับรางวัลมาที่ไม่ธรรมดาเลย ให้พี่ๆทั้งสองคนเนี่ยแนะนำตัวสักหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะนางสาวภัทรสุดาจิมีสิกชื่อเล่นชื่อหยกสาขาอนามัยสิ่งแวดล้อมหรือว่าเป็นว่าที่พี่บัณฑิตค่ะ
สวัสดีค่ะนางสาวสุพิชยาเทพล่านะคะหรือว่าฟิลนะคะจากสาขาอนามัยสิ่งแวดล้อมค่ะ
สาธารณสุขศาสตร์ของเราเนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไรมีกี่สาขาแต่ละสาขาเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรช่วยอธิบายให้คุณผู้ชมฟังหน่อยได้ไหมคะ
สาธารณสุขศาสตร์ของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะก็จะมีทั้งหมดสามสาขานะคะสาขาแรกก็จะเป็นสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตหรือว่าสาธารณสุขชุมชนสาขาที่สองก็จะเป็นอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยค่ะสาขาที่สามอนามัยสิ่งแวดล้อมและเทคโนโลยีค่ะ
สาธารณสุขศาสตร์ชุมชนเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการลงชุมชนนะคะเน้นที่การส่งเสริมการป้องกันโรคค่ะสาขาอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยเน้นงานในโรงงานนะคะคนทั่วไปเนี่ยจะเรียกสั้นๆว่าจปนั่นเองค่ะอนามัยสิ่งแวดล้อมและเทคโนโลยีสาขานี้นะคะเป็นสาขาที่ทำงานได้ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะคะ
ทำงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนทำงานได้ทั้งในสนามบินโรงพยาบาลรปสตแล้วก็กรมอนามัยได้ด้วยขอแอบบอกนิดนึงนะคะว่าครีมเนี่ยก็เรียนสาขาอนามัยสิ่งแวดล้อมและเทคโนโลยีเหมือนกันค่ะ
ส่วนสาขาของเจนนะคะเจนเรียนสาธารณสุขชุมชนเช่นกันค่ะหรือที่เขาเรียกว่าหมออนามัยนั่นเองค่ะเราสามารถทำงานที่รพสตก็ได้ถ้าน้องๆเนี่ยสนใจอยากที่จะทำงานตามโรงพยาบาลตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์เนี่ยสามารถเรียนสาธารณสุขชุมชนได้เช่นกันค่ะ
แต่ว่ามีความสงสัยเพราะว่าเราเรียนอนามัยสิ่งแวดล้อมเนาะสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตเนี่ยเขาเรียนอะไรกันบ้างเหรอ
สาธารณสุขหนูก็ยังเรียนไม่
บอกไปเหอะแบบโรค
แขกรับเชิญถามพิธีกร
ใช่ ก็อย่างที่บอกนะคะหมออนามัยอ่ะเขาก็ต้องมุ่งเน้นเกี่ยวกับสุขภาพของคนในชุมชนนะคะก็จะแตกต่างกันกับจปแล้วก็อนามัยสิ่งแวดล้อมนะคะเพราะว่าสาธารณสุขชุมชนของเราเนี่ยจะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับโรคค่ะ
แต่เราจะมีการตรวจสุขภาพเบื้องต้นให้คนในชุมชนเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเราจะไม่สามารถเจาะเลือดได้เยอะมาก เราจะเจาะได้แค่ระดับเดียวเท่านั้นคือปลายนิ้วค่ะ แต่ถ้าระดับที่ตรงเส้นเลือด อย่างเช่นข้อพับแขนเป็นต้นไปเนี้จะต้องเป็นของแพทย์และพยาบาลเท่านั้นค่ะ อยากจะเจาะเพิ่มจะต้องแบบว่าไปสอบแล้วก็มีประกาศนียบัตรใบรับรองค่ะ
สรุปใครเรียน
ว่าเราสามารถเจาะเลือดตรงส่วนอื่นได้นั่นเองค่ะ
ที่บอกว่าเรียนสาธารณสุขศาสตร์เนี่ยตกงานจริงไหมคะ ไม่ตกงาน โอ้โหสติสตังที่บอกว่าเรียนสาธารณสุขศาสตร์เนี่ยไม่ตกงานแน่นอนจริงไหมคะ
จริงค่ะ จริงแน่นอนเลย เพราะว่าเรียนสาธารณสุขศาสตร์เนี่ยเราจะได้วุฒิวิทยาศาสตร์บัณฑิต ไม่ได้ทำงานแค่ขอบเขตที่เป็นสาธารณสุขศาสตร์เท่านั้น เหมือนยกตัวอย่างนะคะ เราจะต้องได้เป็นนักวิจัยทำงานเกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ หรือว่าจะเป็นเซลล์ได้ เหมือนเวลาเราไปขายของทางเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะ ก็เหมือนอนามัยสิ่งแวดล้อมเนี่ยสามารถเป็นเซลล์เหล่านี้ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเราเรียนแล้วก็จบไปทำงานตรงสายนะคะ เหมือนสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตเนี่ยเขาก็จะทำงานเป็นหมออนามัยเลยนะคะนักวิชาการสาธารณสุข นักสาธารณสุขศาสตร์อะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนของอาชีวนามัยเนี่ยเขาก็จะทำงานเป็นเขาเรียกว่าการดูแลคนในโรงงานนะคะ
ดูแลผู้ประกอบอาชีพนั่นเองใช่
ใช่ค่ะไม่ให้เกิดโรคทางการประกอบอาชีพอย่างนั้นนะคะ หรือว่าเรียกว่าจปนะคะ ส่วนอนามัยสิ่งแวดล้อมเนี่ยที่เราเรียนไปก็จะเป็นเจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อม หรือว่าอาจจะเป็นนักวิจัยก็ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราสามารถทำงานในกรมควบคุมมลพิษไม่ว่าจะเป็นกรมควบคุมน้ำบาดาลน้ำประปาอะไรแบบนี้ค่ะ แต่อีกอย่างเลยนะคะสามสาขาเนี่ยสามารถเป็นได้เหมือนกันหมดก็คือนักวิชาการสาธารณสุขศาสตร์นะคะ ก็สามารถทำได้ทั้งภาครัฐและเอกชนเลยค่ะ
เรียนสาธารไม่ตกงานแน่นอนค่ะ เพราะว่าสามสาขาของเรานะคะจะปกป้องประชาชนทั้งสุขภาพกาย สุขภาพจิตและสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าค่ะ คือครีมไม่ได้ยินมาค่ะว่าพี่ๆเนี่ยไปประกวดกิจกรรมวิชาการสมาพันธ์นักศึกษาสาธารณสุขศาสตร์และวิทยาศาสตร์สุขภาพแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาเนี่ยมันคือกิจกรรมอะไรอะคะ มันมีที่มาที่ไปยังไงอะคะ
ตอนนั้นกำลังฝึกสาหกิจอยู่ แล้วก็มุ่งมั่นว่าไปฝึกสาหกิจครั้งนี้เนี่ยเราจะต้องได้รางวัลได้โมเดลอะไรดีๆ เพื่อมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์สักครั้งหนึ่งก่อนที่จะจบไป ก็เลยไปร่วมงานกับพี่วิศวะสิ่งแวดล้อมที่บริษัทที่นั่นนะคะที่ฝึกงาน ก็ได้เป็นโมเดลที่สามารถลดตัวของค่า อี ซี ในน้ำได้ ซึ่ง ตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางวิศวะเขาทำแต่เราเนี่ยด้วยเป็นความเป็นนักสาธารณสุขศาสตร์อยากจะต้องหาอะไรใหม่ๆทำเพื่อสังคมก็เลยเข้าไปแล้วก็ร่วมพัฒนาขึ้นมาสุดท้ายเนี่ยมันประสบความสำเร็จได้มาแล้วเนี่ยจะทำยังไงต่อก็คือได้ไปประกวดเพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจต่อน้องๆต่อไปก็คือมุ่งมั่นตอนนั้นเลยว่าจะต้องประกวดให้ได้อาจารย์ก็เลยบอกว่าเนี่ยมันมีการประกวดที่นี่นะวิชาการสมาพันธ์นักศึกษาสาธารณสุขและวิทยาศาสตร์สุขภาพแห่งประเทศไทยก็เลยไปประกวดที่นั่นก็ได้รางวัลอย่างสมใจมาค่ะ
เก่งมากๆเลยค่ะปรบมือให้พี่หยกหน่อยนะคะ
แล้วพี่ฟิวล่ะคะ
รายการที่พี่ฟิวประกวดนะคะก็คือการแข่งขันสุนทรพจน์ค่ะพี่ฟิวเนี่ยอยากเปิดโอกาสให้ตัวเองทำสิ่งใหม่ๆบ้างนะคะเพราะว่าเรียนมาสามปีเนี่ยยังไม่ได้รับลงเข้าประกวดลงเข้าแข่งขันอะไรเลยเนาะคนรอบข้างเนี่ยก็ชมว่าเราพูดเก่งพูดดีพูดได้เหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองออกจาก comfort zone ค่ะเพิ่มคุณค่าให้ตัวเองซึ่งรู้สึกว่าภูมิใจมากๆค่ะ
Sample มาสักหน่อยได้ไหมคะ
ดิ้นรนอยู่บนเส้นด้ายเมื่อความท้าทายในชีวิตถาโถมภาระดังพายุฝนที่ไม่ฉ่ำเย็นแต่กลับเป็นฝนกดรดก้านใบที่กำลังเติบโตค่ะ
คนลุก
โอ้ยเก่งมากมาก
เราเตรียมตัวยังไงแบ่งเวลายังไงอะคะ
เตรียมตัวนะคะก็ระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนเนาะก่อนการแข่งขันนะคะตอนนั้นนะคะจะเป็นการฝึกงานภาคฤดูร้อนไปด้วยก็ค่อนข้างจะแบ่งเวลายากนะคะ manage เวลายากนิดนึงส่วนใหญ่ก็คือพอเหมือนตอนเช้าเราไปฝึกงานฝึกประสบการณ์เนาะตอนเย็นเนี่ยเรามีเวลาว่างก็แบ่งจากการดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ยกิจกรรมยามว่างก็เปลี่ยนมาเป็นการท่องบทพูดสุนทรพจน์เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ
แล้วพี่หยกล่ะคะ ทั้งฝึกสากิจทั้งทำงานพี่หยกเนี่ยมีการเตรียมตัวได้อย่างไรบ้างล่ะคะ
ตอนนั้นเนี่ยฝึกสากิจจบแล้วพอจบปุ๊บบินกลับมาที่นี่ปั๊บเลยฝึกที่ปทุมธานีพอกลับมาปุ๊บ present ให้อาจารย์ฟังนะคะพี่เป็น present จบ present ให้อาจารย์ฟังเนี่ยก็ไปเข้าตาอาจารย์ประเสริฐแล้วก็อาจารย์อภิรักษ์ปลุกปั้นให้เราเนี่ยได้ไปประกวดไปแข่งขันนะคะก็จะมีสองอาจารย์ท่านนี้ค่ะที่ช่วยซ้อม
การประกวดก็ใหญ่ขนาดนี้ต้องมีสปอนเซอร์แน่เลยอ่ะอยากรู้จังเลยค่ะว่าผู้สนับสนุนหลักเนี่ยเป็นใครกันบ้าง
ก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจากสำนักวิชาสาธารณสุขศาสตร์นะคะที่ให้เราให้เงินการเดินทางสนับสนุนค่ากินนะคะแล้วก็ค่าจิปาถะต่างๆเต็มจำนวนเลยเราไม่ต้องออกอะไรสักบาทเลยใช่ไหมเออแล้วก็สาขาอนามัยสิ่งแวดล้อมนะคะที่สนับสนุนเราเพิ่มมาแล้วก็อาจารย์อภิรักษ์บำยุทธนะคะแล้วก็อาจารย์ประเสริฐมากแก้วจริงๆอาจารย์ทุกคนแหละเป็นกำลังใจให้เราแล้วก็ได้ถ่ายทอดวิชาต่างๆให้เราเป็นเราทุกวันนี้แล้วก็ไปแข่งแล้วก็ได้รางวัลมาบอกเลยว่าการที่เราจะเป็นคนทุกวันนี้ได้เนาะต้องเรียกว่าเป็นคนทุกวันนี้ตอนนั้นยังไม่เป็นคน <laughs> เขาเนี่ยสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้นได้ต้องขอบคุณจริงๆแล้วก็ความอบอุ่นที่ให้มาจะส่งผลให้เราเนี่ยไปส่งต่อคนอื่นส่งต่อต่อสังคมจริงๆค่ะ
น้องๆทางบ้านนะคะที่สนใจที่อยากจะเรียนสาธารณสุขศาสตร์ของเรานะคะจะต้องมีพื้นฐานจบจากสาขาสายอะไรใช
สายอะไร เกรด่เฉลี่ยเท่าไหร่
สำหรับพี่หยกนะคะก็จบมาจากสายแผนการเรียนวิทย์คณิตนะคะตอนเข้ามาจริงๆเกรดก็ไม่ได้เยอะเลยแต่ที่นี่ปลุกปั้นจนแบบเก่งได้เกรดอยู่ที่ประมาณ สองจุดแปดเจ็ด เองนะคะตอนนั้นเนี่ยที่เข้ามาก็ไม่ไม่ไม่ได้สูงเลยนะแค่ สองจุดแปดเจ็ด แต่เข้ามาเนี่ยเขาสามารถทำให้เป็นแบบนี้ได้
ส่วนของพี่ฟิวเนาะก็คือจริงๆก็คือตอนเข้ามาเป็นเข้ามารอบ port ตอนรอบ port เนี่ยก็คือสายวิทย์คณิตเหมือนกันค่ะแล้วก็เข้ามาตอนเกรดเฉลี่ยประมาณ สามจุดห้า เนาะ
แต่ว่าสงสัยได้ไหมล่ะ <laughs> เพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยส่ง port เลยตอนตอน entrance อะเนาะอยากจะทราบว่าส่ง port เนี่ยมันจะต้องแบบเป็น port ประเภทไหนเหรอ
ก็รอบ port จริงๆตอนนั้นทำให้กำหนดแค่สิบหน้าเนาะก็ต้องมีกิจกรรมครบทุกด้านเลยด้านใจอาสานี่ขาดไม่ได้เนาะเพราะเราเป็นนักสาธารณสุขนะคะมีด้านกิจกรรมเนาะมีใครทำกิจกรรมอะไรตอนมัธยมเนี่ยก็ใส่ลงไปได้เลยด้านสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือด้านวิชาการเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะคะต้องครบทุกด้านเนาะสิบหน้านี้ต้องแบบแสดงความเป็นตัวเราให้ได้มากที่สุดเลย
แล้วก็อีกอย่างนะคะอยากจะฝากประชาสัมพันธ์เลยนะคะก็คือมีทุนของนักเรียนที่เข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเป็นทุนที่ไปเปิดประสบการณ์ต่างประเทศหรือว่าโครงการเด็กเด็กวิรัตนั่นเองค่ะสงสัยอีกแล้วพิธีกรล่ะคะตอนเข้ามาเนี่ยเป็นยังไงเข้ามารอบไหนยังไงคะ
ครีมเข้ามารอบ port ค่ะ จะเหมือนพี่ฟิวเลย จะเป็นการที่ส่ง port มาสิบไม่เกินสิบหน้าเหมือนกัน แต่ของครีมก็จะเหมือนพี่ฟิวเลยค่ะ แต่ว่าจะเพิ่มการที่มีไปฝึกประสบการณ์ที่โรงพยาบาลค่ะ แล้วก็จะมีใบ cert รับรองจากโรงพยาบาล ใส่เข้าไปเพิ่มไว้ใน port ด้วยค่ะ เพื่อยืนยันได้ว่าเรานั้นมีศักยภาพมากพอค่ะ แล้วก็จะมีเขียนด้วยค่ะว่าทำไมถึงอยากเรียนสาธารณสุขศาสตร์วลัยลักษณ์นั่นเองค่ะ
ส่วนของเจนนะคะ เจนเข้ามาในรอบโควต้านะคะ รอบโควต้าพื้นที่ค่ะ ก็จะต้องยื่น port ด้วยค่ะ แล้วก็คะแนนสอบ แกด แพท ด้วยค่ะ ใน port ก็เหมือนที่ครีมบอกเลยค่ะ ไม่มีอะไรแตกต่างนอกเหนือจากนั้นค่ะ
แล้วถ้าอยากติดตามช่องทางข่าวสารเนี่ยต้องติดตามทางไหนคะ
ด้านล่างนี้เลยค่ะ entry dot w u dot a c dot t h ค่ะ เราคงต้องลาคุณผู้ชมแล้วก็ลาพี่ๆขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณสถานที่นะคะ Smart and Healthy ที่ตึกสำนักวิชาสาธารณสุขศาสตร์ของเรานั่นเองค่ะ
เราคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนกับรายการ walailand ดินแดนวลัยลักษณ์
เรียนสาธารณสุขศาสตร์ทำงานอะไรได้บ้าง
ได้ค่ะ ได้แน่นอน
อุ้ย ตายละ
เป็นไปเลยรวยๆเออรวย
ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะคะ ตึกสำนักวิชาสาธารณสุขศาสตร์
เดี๋ยวรีบมากเลย
อะไรอะไรอ่ะ เราต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วอ่ะคุณพี่เจนพี่ฟิลพี่โย
ถ้ามีแฟนเป็นเด็กสาธารณสุขศาสตร์เนี่ยคุณจะไม่เจ็บป่วยไม่เป็นโรคและก็สุขภาพจิตดีอย่างแน่นอนค่ะ
เพราะว่าเราสามารถดูแลคุณได้ทั้งคุณและก็ครอบครัวด้วยนะคะ